ข่าวดีสำหรับชาวกรุงเทพมหานคร โรงพยาบาลเอกชน 5 แห่ง เปิดให้ลงทะเบียนเปลี่ยนหน่วยบริการแล้ว รายชื่อหน่วยบริการมีดังนี้ 1. โรงพยาบาล IMS สีลม เขตบางรัก 2. โรงพยาบาล IMS ธนบุรี เขตราษฎร์บูรณะ 3. โรงพยาบาลบางนา 1 เขตบางนา 4. โรงพยาบาลเดอะซีพลัสประเวศ เขตประเวศ 5. โรงพยาบาลเพชรเวช เขตห้วยขวาง ขั้นตอนการลงทะเบียนง่ายๆ ผ่านช่องทางออนไลน์ ผ่านแอปพลิเคชันของสปสช หรือ ไลน์ OA ของสปสช พิมพ์ค้นหา ไลน์ ID @nhso หรือหากไม่สะดวกผ่านทางช่องทางออนไลน์ สามารถติดต่อได้ด้วยตนเองได้ที่ศูนย์บริการหลักประกันสุขภาพ ตั้งอยู่ที่ศูนย์ราชการอาคารบีถนนแจ้งวัฒนะ หรือสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนสปสช 1330 โทรฟรีตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ